น้อมถวายมุทิตาสักการะ เนื่องในมงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาสมณศักดิ์ พระธรรมรัตนดิลก สมเกียรติโกวิโท ปทเก้า เป็นพระพรหมวัชรเมธี เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร และรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะภาคเก้า ดูแลคณะสงฆ์ในจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด วันที่ แปด กรกฎาคม พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระพรหมเพียรธรรมคำเกรียงไกร วัชระเมธีใจ ผ่องแผ้ว สมเกียรติชูชาติไทย เรืองรุ่งลือไกล โกวิโทใสเพริศแพร้ว รากแก้วพระศาสนา อรุณราชกษัตริย์สร้างพระปรางงาม ตากสินราชารามอารามฟ้า เกียรติยศปรากฏนามขามคม ราชศัตรู เคียงคู่กับพิชัยกล้า เทิดฟ้า ชูสยาม พระพรหมเพียรธรรมคำเกรียงไกร วัชระเมธีใจ ผ่องแผ้ว สมเกียรติชูชาติไทยเรืองรุ่ง ลือไกล โกวิโทใสเพริศแพร้ว รากแก้วพระศาสนา อรุณราชกษัตริย์สร้างพระปรางงาม ตากสินราชารามอารามฟ้า เกียรติยศปรากฏนามขามคม ราชศัตรู เคียงคู่กับพิชัยกล้า เทิดฟ้า ชูสยาม กราบมุทิตาสักการะด้วยความเคารพยิ่ง พระราชญาณกวี ปิยโสภณ ประพันธ์ในนามคณะสงฆ์ อุบาสก อุบาสิกา จิตอาสา และคณะกรรมการ กองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาท วัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษก กรุงเทพมหานคร